คนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมคุณยายสายตีนนะคะ แล้วเราก็จะกดเข้าไปในเกมเลยนะคะ มันจะมีเรื่องนะคะไปเรากดเลยค่ะ เอาด่านที่หนึ่งค่ะ เรากดไปแล้วนะคะ วันที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวอะไรเหี้ยเนี่ย สมุดเรา แล้วเราก็โยนเหรอทุกคน เฮ้ยไอ้เหี้ยคุณยายสายจูบมาอีแก อีแก มีทุกคนอีแก นี่ได้สายแก อีแกมึงออกไปมึงยืนหาพ่ออย่าโดนจุบมึงจุบหาพ่อมึงอะ ทุกคนเราโดนจุบแล้ว อุ้ยอีแกมึงล็อกบ้านหาพ่อมึงเหรอ ทุกคนเรากลัวนะไอ้เหี้ยพวกกูเล่นไม่เป็นนะมึงเข้าใจปะ อีจะแก เดี๋ยวเราขอไปพักเก้าอี้ก่อน ไงอีแกมาแล้วทุกคน มึงออกไปจากห้องกูอีแก มึงออกไปยืนมันหาพ่อมึงเหรอ อีแก ออกไปเลยมึงไม่ยืนหาพ่อหาแม่งหนูกูจะหาของในอีเวนตะไลตกตีนมึง ออกไป แล้วมึงจะเดินวนหาพ่อมึงเหรอฮะ